แกงอยู่เด้อพี่น้องแกงตับเต่าใส่หน่อไม้เด้อครับผม
มาบ่เสียแถวเลยพี่น้องว่าแต่เขาสิบ่เกิด
มันมีเนาะ
คน
ไข่กำลังเป็นจูมด้วยครับ
ขาไหม
ขานี้
ไข่ขาวจ้า
ต้นไผ่แถวนี้เป็นน้ำเลยพี่น้อง บ่ได้ให้ มองเดียวนี้ ไปต้มแจ่วอิ่มเด้อพี่น้องกอเดียวเลย
บักอื้อเด้อค่ะพี่น้องฟักทองจ้ะบักอื้อแล้วก็บวบจ้ะ หวานเนาะ
เห็ดที่เราไปหามาพี่น้อง
โดดจ้ะ น้ำปลาแดก ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ไผ่ตูเต้าเฮาเด้อค่ะพี่น้อง ตูลาวหรือว่าชะอมจ้ะ หรือว่าผักขาเนาะ หอมแดง
แม่นสิกินผัก
หอมเนาะ ไผ่ตูจ้ะพี่น้อง น้ำตาลจ้ะ
เบิ่งเห็ดเต่ากับเห็ดไข่อีกเล็กน้อยเนาะครับ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เจอกันเฮาสองคนนะพี่น้องบ่ได้เจอกันหลายมื้อเลยพี่น้องเนาะ <laughs> คือถอดพี่น้องเด้อครับผมคือถอดทุกๆคนนะครับ
จ้ะ
วันนี้ก็เข้าป่าอยู่บ้านเนาะพี่น้องเดินทางมาจากพะเยากะ จักมื้อแล้วเข้ามาวันที่เท่าไหร่
เกือบอาทิตย์แล้วแหละพี่น้องเนาะ
เกือบอาทิตย์แล้วเนาะพี่น้องเกือบอาทิตย์แล้วครับผม
จ้ะกะ ได้พักผ่อนชาร์จแบต <laughs> เจ้าของเต็มที่
แม่น แต่พักผ่อนบักยาคักเลยพี่น้อง <laughs> เออแม่ล่ะแม่
โอ้ยเมื่อยคักพี่น้องมาแต่เหนือ
มื้อนี้ก็วันอาทิตย์เนาะเข้ามาวันจันทร์นี่ก็หกมื้อพี่น้องหกมื้อแล้ว
จ้ะ
มื้อนี้ครับเข้าป่าน้ำบ้านได้ครับผมนี่ป่าน้ำบ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่เป็นป่าแบบนี้พี่น้อง ก็สิหกแหน่จักหน่อยเนาะ
คือฮอดพี่คือฮอดน้องเนาะค่ะ
แม่นครับผม
คือฮอดป่าล่ะค่ะพี่น้องก็เลยมาเลาะป่าหาว่าสิมีเห็ด
<laughs> ก็
เก็บให้พี่น้องเบิ่งบ่เนาะจ้ะ
แม่นครับได้น้อยได้หลายก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ
จ้ะมาลุ้นนำกันเด้อค่ะ
เพราะว่าทางเหนือช่วงนี้เฮ็ดกะแม่นกะหยุดๆนี่ให้กันแม่นบ่
จ้ะก็ห่างๆค่ะ
เพราะหมู่น้องๆเขาก็ส่งข่าวตลอดเด้อครับหมู่สาวนิดสาวแอนสาว วรรณภาสาวตุ้ยนี่แหละเขาสิส่งข่าวตลอดแหละถ้าเฮ็ดออกปุ๊บเขาจะอ้ายเลยอ้ายฟ้าวมาเด้อฟ้าวมาเด้อเขาจะบอกนะครับหมู่ผมก็มันบ่ทันออกก็เลยบ่ทันได้ไปนะครับเนาะช่วงนี้ก็อยู่บ้านก่อน
จ้ะ
ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมด้วยครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ไปพี่น้องไปลุยกันเลยครับผมเฮาสิมานบ่มานเนาะพี่น้องไปลุยกันเลยครับ สกิมเจอแล้วเอาพี่น้อง
โอ
ดอกแรกแหก้บานของ
ยเห็ดไข่
ป่าอีสานเฮาเนาะพี่น้อง เห็ดไข่เด้อครับผม มีดว่าสกินก็ไปออกมีดใหม่อีกแล้วพี่น้อง
มีดไหม
มีดเก่าบ่ได้เอามาเลยครับอยู่เหนือ
จ้ะ ห้อยเขาเคลียร์จนแป้นเลยเนาะ
ห้อยเขาเคลียร์จนเปลี่ยนนะพี่น้อง รุ่นเรื่อยๆเด้อพี่น้องสิมานบ่มานมื้อนี้เนาะ
เอาเสียมมานำได้พี่น้อง
อ๋อเพื่อเจอหน่อไม้
เพื่อเจอหน่อไม้ป่า
เด้
ได้ซับเลยเนาะไปแกงไปจ้า
ถ้าได้จาก 2-3หน่อก็เอาเนาะ ไข่กำลังจูมด้วยครับ
อู้ขาไหม
ขาใหญ่
ไข่ขาวจ้า
โอ้
เป็นบ้านเนาะ
ดอกบาน รุ่นนี้เลยพี่น้องปิ่งแก้วเนาะปิ่งตำปน นี่ครับ
ไข่ขาว ขาวหน่อยพี่น้อง <laughs> แมงเจาะ
โอ้ดอกบาน
บ้านพี่น้อง
เป็นแต่คนบ่เห็นเอาเนาะ
อยู่น้ำอุ่มอยู่
อุ้ม
ไข่ขาวใหญ่จ้ะ
บานเต็มที่เด้อพี่น้อง
อู้ น้ำหู
ขายาวเลยเนาะ
ก็ออกน้ำหูจ้ะ
ส่งกลิ่นหอมเลยครับไข่ ไม่ใช่ครับว่าได้พ่อปนเลยเด้อพี่น้อง <laughs>
คนหนึ่งละจ้ะ
ปนหนึ่งแล้ว
<laughs>
ชอบกินมาพอแหนงมาใหม่พี่น้อง
แหนงไปแกงแหนงแกงแสบได้พี่น้อง แกงใส่เห็ดเนาะ
ไม้ไผ่แถวนี้เป็นหนามเลยพี่น้อง
น้ำค่ะ
บ่ได้ให้เอาดีๆงามได้ไม้ไผ่แถวนี้ แต่แหนงหลายเนาะ
แหนงหลาย
แหนงหลายครับบนเดียวนี่พ่อเลยตัวนี้เมีย อู้เนียงเต็มเลยพี่น้องนี่ไม้ไผ่ นี่ครับเนียง เป็นไม้ไผ่ป่าด้วยครับผม ไม้ไผ่แถวนี้ทุกกอครับต้องมีหนาม
ไผ่ป่าแท้
แต่ขะแนงกันเลย
แหนงนี่เลยแกงแซ่บพี่น้องทุบๆเลยเนาะ
เนี่ยผู้ทางในก็มีตัวพ่อแม่ นี่แหละทุบแกงเลย
ทุบแกงเลยจ้ะ แกงใส่เห็ดพอดี ไปหาเห็ดเติมอีกพี่น้องจักหน่อย
แม่น ให้จักดอกสองดอกเนาะ
โอ้ยนี่ดี
ชั้นนี้ก็ได้หลายแล้วพี่เด้ทางนี้ เอาเลย
เห็ดก็ห่างๆ
บ่ได้ห่างส่ำใดส่ำหนึ่งได้พี่น้องห่างแห้ง
เขาหยุดเนาะ
เขาหยุด
เขาทิ้งช่วงของเขา
ทิ้งช่วง ถ้ามันเฮ็ดออกนะ คนได้ยินเสียงแซวๆเลยดอกพี่น้องถ้าเฮ็ดออก พี่ขะแนง ผู้นี้เนียงใน แม่นบ่ให้เขาหักไปแล้วเหลืออยู่
แหนง แหนงใหญ่ อุ้ยน้ำ ดูดเขาได้แต่ออกบ่ได้ น้ำไผ่อยู่บ้าน
กินอย่างยากสิล่ะพี่น้องมันจะแซ่บ กินง่ายเลยไหม
ของแซ่บพี่น้อง
เสียบน้ำก็เสือขาดเด้อ ขาดแห้งน้ำนี่ บางเทื่อนี่ ไปต้มแจ่วอิ่มเด้อพี่น้องกอเดียวเลย
แหนงหน่อปลา หน่อไม้ป่าค่ะ
ต้องเห็ดใส่ทึ่ง หน่อไม้ทับมุนบ่ได้ ไข่ก็ออดแออยู่เห็ดไข่
ต้ม แกงทั้งลำเลยเนาะไปทุบๆเลยจ้ะพี่น้อง
ต้ม เนี่ย ทุบคือไอ้นอโจดพี่น้องรู้จักนอโจดบ่
ทุบแกงเลย
นอโจด แกงนอโจด
แต่ต้มแจ่วนี่ก็แซ่บรุ่นนี้ ลุ้นนำกันต่อจ้ะ
เอามาจนยาวเนาะ
แกงใส่เห็ดเด้อ ปลาบุรีรัมย์จ้ะจำนี่แหละ
หน่อใหญ่เนาะหน่อนี่
นอน ตัดถืออัน
ตับบด
เอาหลายๆ
ทับเห็ด <laughs> มุนได้เห็ด
รุดเขาได้ออกบ่ได้ได้พี่น้อง น้ำก็คม
มีอยู่บ่นอหนึ่ง เสียมเล่าวอยู่เหนือได้อพี่น้องบ่ได้เอามา
เสียงคอมเมนต์
อันนี้เสียมเขมร <laughs> ว่าสิไปขุดนอสร้างบ่ได้ขุด ว่าแต่เก็บเห็ดอยู่
มีโอกาสมอๆเองสิพาน้องไปซ้ำน้องสร้าง
ต้นนี้มีแตะหนามเลยเด้อพี่น้อง
ได้บ่
ซับเลย ขาดง่ายเนาะ
ทุบแกล้งเลย
ทุบแกงเลยเด้อครับ นี่น้ำท่วมทางไปเก็บเห็ดได้พี่น้องได้ขี่เรือไปได้ครับ พอดีเรือวางเด็กหน่อย
ไปเบิ่งเห็ดตับเต่า
ขี่มาไปรอเบิ่งเห็ดตับเต่าเนาะเพื่อเข้าออกเนาะ
เพราะว่าเขาอยู่นอกฝั่งหนองค่ะ
แม่นครับผม
เห็ดตับเต่านี่เขาสิออกนอกฝั่งหนองพี่น้อง
มื้อนี้พาพี่น้องขึ้นเรือได้ครับผม เรือนี่ก็ทำมือเลยพี่น้องผลิตเองคนนำบ้านเลยเขาเฮ็ดนี่ผู้งามเนาะเรือไหม สาวกิมเด้อสิเป็นคนพายพี่น้อง
เตรียมไว้นี่เนาะ
เสียมไว้นี่เลยเอาไปหยัง
มาลุ้นนำกันเด้อค่ะพี่น้อง
ลุ้นนำกันว่าสิพายเป็นบ่ ลุ้นบ่ได้ลุ้นหยังลุ้นว่าพายเป็นบ่
พายเป็น เพราะว่าสาวจิมเคยพาย เกิดอยู่น้ำน้ำเนาะ
เกิดน้ำโกเกิดในน้ำบ่
มาเจอต้องมานั่งพี่จัง
เดี๋ยว
จังมาสิอยู่ออกได้ ปกติก็บ่ได้ขี่เรือหาดอกพี่น้อง
นี่เห็นเรือก็เลยอยากขี่
น้ำท่วม
น้ำท่วมน้ำมาไวเด้อครับปีนี้
น้ำท่วมทาง น้ำท่วมทางก็เลยได้ขี่เรือข้าม ได้เห็ดตับเต่าเขาออกเนาะ
บรรยากาศน้ำเด้อครับผมมื้อนี้พาพี่น้อง ลงน้ำ <laughs> บ่ได้เล่นน้ำดอกลงน้ำซื่อๆ พี่น้อง ธรรมชาติเด้อครับ มาแล้ว สายเลาะมาแล้วสายเลาะ
น้องสงสัยว่าตัวจริงกูพายเรือเป็น
ผมพายบ่เป็นเด้อพี่น้องบอกตรงๆเลย
เพราะว่าบ่เฉิดบ้านบ่เฉิดบ่มีน้ำค่ะ <laughs> บ่มีแม่น้ำค่ะพี่น้องบ่มีหนอง
มีแต่โคก
จิ้มนี่ บ้านเกิดก็มีหนองมีหยังเนาะเคยพายค่ะเคย เล่นน้ำเคยพายแต่น้อยๆพี่น้อง ยังจำได้ จอดทางใดลำบาก
นี่แล้ว
ฮะ
พูดแล้วไปพูดแล้วพูด ที่ไปหมองเฮ็ดเคยออกพูดแล้ว รุ่นว่าเขาสิมีบ่ มันเป็นจอกนะพี่น้อง นี่แหละพี่น้องโพ่นนี่แหละพี่น้องนี่เฮ็ดเคยออกเด้อครับนี่โพ่นนี่แหละ ถ้ารุ่นเด้อครับว่าสิมีบ่ นี่พี่น้องเป็นไดบ่โอ้ มีเห็ด <laughs> มีเห็ดอยู่ตัว
นี่บ่
มีนี่นี่
เหมือนเขากำลังออก
อุ้ย กำลังออก
เออ
เห็ดตับเต่าพี่น้อง
มาบ่เสียเมื่อย
มาบ่เสียเมื่อย นี่
โอ้ไปได้ เฮ็ดกับเตาแกงใส่หน่อไม้แล้ว
ได้ตื่มกันอยู่เด้อพี่น้องเห็ดตับเต่านี่
เนาะ
หลายดอกอยู่ตัว โอ้นี่พี่น้อง
อุ้ยหลายดอกอยู่
หลายดอกอยู่
อุ่นข้างในก็มี
แมน มีหลายดอกอยู่ครับ ดอกกำลังพอดีกินนี่เนาะแม่นบ่ ได้แกงอยู่เด้อพี่น้องแกงตับเต่าใส่หน่อไม้เด้อครับผม
บ่เสียเที่ยวเลยพี่น้องว่าแต่เขาสิบ่เกิดค่ะ
ว่าแต่สิบ่มีเนาะ
จ้ะ น้ำท่วมทาง เลยได้ขี่เรือมาจ้ะ
<laughs> ก็เลยได้เก็บจ่อย เก็บเลย ตอนนี้ก็ถือว่าได้แกงอยู่พี่น้อง
กำลังพอแกงเลยนะนี่
เห็ดตับเต่าบนนี้ดอกเขาใหญ่เด้อครับ แต่ว่านี่เขากำลังขึ้นแล้วเห็นกันเลยเก็บเอาก่อนพี่น้องในๆก็เจอแล้วเนาะ
นี่แหละกำลังแกงแสบจ้ะ
แมน เก็บเลย
โอ้
ไป เก็บเอาเบิดรถ บ่ต้องโจ้ว่าต้นนี้ก้อนบ่อนต้นไหนเนี่ย
นั่น
ดี นี่นะกำลังกรุบ
กำลังแกง พ่นหน่อยเดียว
โคนหน่อยออก
หลายดอก
เป็นสิบเลยครับ
แต่น้ำเขา อ้อมเลยเนาะ
น้ำออมเนี่ย <laughs> เอาตะพุด
น้ำอ้อมโพ่นเลยจ้ะ
นี่ ใหม่
หน่อยพี่น้อง
เอารถกระเทือน
คือเห็นแล้วเนาะ
กระเทือนเห็นแล้วเอาพี่
อ้อม
สาขี่เรือมาเนาะกันยังใดเนาะพี่เนาะ
<laughs> ดีดอกนึง
พี่เอานี่ลุ่มๆอยู่ดิ นี่ดอกนี้ เห็ดอยู่นี่ดอกเขาใหญ่เด้อพี่น้องพี่น้อง
เนาะ
เคยเห็นบ่ที่ผมถ่ายคลิปลงดอกใหญ่บนนี้แล้วครับนี่
นี่เขาบ่ทันใหญ่เด้อค่ะนี่เขากำลังขึ้น
อันนี้บ่คันใหญ่พี่ดิ
เก็บก่อนเลย
ไหนๆก็มาละเก็บเอาซะพี่น้องเดี๋ยวเขาก็ออกอีกครับผม เขาออกอยู่เรื่อยล่ะเห็ดอยู่บนนี้ ที่มีแค่นี้เนาะ แกงครับพี่น้องแกงใส่หน่อไม้
โอ้ดีเลยเดี๋ยวแกงใส่หน่อไม้จ้ะ
ได้ละพี่น้อง แกงเห็ดตับเต่าใส่หน่อไม้
เห็ดไข่ทำ2-3 ดอก
เห็ดไข่นะ ได้สับนี้แล้วเนาะมื้อนี้เนาะ พาพี่น้องเจอกันอยู่บ้านนะครับวันนี้ไปขี่เรือต่อ
เจอกันอยู่บ้านไปแกงหน่อไม้เนาะค่ะพี่น้องแกงหน่อไม้ใส่เห็ดจ้ะ
แม่นครับผมแกงหน่อไม้ใส่เห็ด แล้วสิเป็นไดสิกินได้บ่
วันนี้ ก็จะได้ขี่เรือกลับไปบ้าน <laughs> ก็บ่ไกลหรอกค่ะไกลๆค่ะ
<laughs> ขี่เรือกลับต่อเด้อครับผม เพราะว่าตั้งใจมาเอาวันนี้แล้วก็มีอีหลีเนาะ
จ้ะ
ก็ถือว่าโชคดีเนาะพี่น้องได้สักนี้แล้วไปพี่น้อง ขึ้นเรือต่อครับผม
พอกันอยู่บ้านจ้ะ
ไป พายเรือบ่เป็นก็ดีหมู่นี้พี่น้อง นั่งอย่างเดียว <laughs> ระวังขวมด้วยนะ เสียงปลา เขาบ่อนในอุ้มใหม่ไหม บัวบัวอยู่ปลาเขาไปหาว่างไข่เด้อครับ ว่าต้นใหม่เด้อ
<laughs> มาส้นดอก ค่าจอกเนาะ
บ้านนอกเฮาก็บ่อนหากินกับพ่อมีเด้อครับ ถ้าขยันหาก็พอได้กิน
อันนี้แล้วแรงเลยค่ะ
แม่น
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเป็นกับข้าวแลงเด้อจ้า
หาปูหาปลาก็พอได้กิน หาเห็ดหาหน่อไม้ก็พอได้กินครับบ่ถึงกับหลายแต่ก็พอได้กินเด้อครับ จอดเรือเรียบร้อยเด้อครับ ถึงบ้านเรียบร้อยพี่น้องอาบน้ำเปลี่ยนผ้าแล้ว
หอบ้านแล้วเด้อ
ปุ่นพี่น้อง
เตรียมตัวแล้วค่ะ
ฟังมันตกมากแล้ว <laughs> มืดตึ๊บเลยจักสิตกบ่ตกบ่รู้
นี่เฮ็ดเฮาค่ะพี่น้อง
นี่เห็ดก็ได้แกงเด้อครับนี่ได้แกงหนึ่งอยู่
จ้า
เห็ดตับเต่าแกงใส่เห็ดไข่
ก็สิใส่
ใส่ บักอื้อบักบวบสิแกงเป๊ะบ่
จ้า จ้าแกงเปื้อหน่อไม้ค่ะหน่อไม้ป่าเฮาค่ะนี่ผักเฮาเตรียมพร้อมไว้แล้วค่ะพี่น้อง
แกงเป๊ะ เตรียมพร้อมไปแล้วพี่น้องเตรียมเครื่องไว้แล้ว
เตรียมเครื่องไว้แล้วจ้ะ ต้มใส่น้ำจะนางไว้เด้อจ้าพี่น้อง
น้ำเพื่อความเข้มข้นเนาะ หน่อไม้เขาก็มาทุบแล้วก็ต้มก่อนเด้อพี่น้อง
จ้า ต้มให้จืดจ้ะต้มให้เขาจืดเนาะสองน้ำจ้ะพี่น้องสองสามน้ำแล้วแต่พี่น้องมักค่ะ
ครับต้มจืดสักก่อนนะ
ใส่หอมกระเทียม พริกแห้ง กระชายจ้ะ ตะไคร้พี่น้อง บักอื้อเด้อค่ะพี่น้องฟักทองจ้ะบักอื้อแล้วก็บวบจ้ะเสริมความหวานเนาะ น้ำปลาแดกจักหน่อย เพิ่มความนัวจ้ะ
เห็ดที่เราไปหามาพี่น้อง
ใส่ไปเลยจ้ะ แค่นี้จ้ะแล้วก็รอเดือดเท่านั้นเนาะ
แม่นครับ
รอเดือดรอสุกจ้ะพี่น้อง
เพราะหน่อไม้เขาสุกแล้วเนาะ
จ้ะ ลูกโดดจ้ะ
ปรุงรสเด้อพี่น้อง
ผงชูรสด้วยจ้ะผงนัวค่ะ ฝนก็สิตกจ้ะพี่น้องฟ้ามืดมาเลย
สามมือลงมาแล้ว เสียบยัง
น้ำปลาจังหน่อย
จางจางจางว่าสัตว์เขาว่า <laughs> เติม
อันนี้จ้ะ
เติมจักหน่อย
ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ผักอีตู่ลาวเฮาเด้อค่ะพี่น้อง ตู่ลาวหรือว่าใบแมงลักจ้ะ
เพิ่มความหอมเด้อครับ
จ้ะ ชะอมจ้ะ หรือว่าผักขาเนาะ หอมแบบ
แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ อาหารแลงเฮามื้อนี้
อาหารแลง
แม่นถืกกลิ่นผักเบิ่งหนึ่งขึ้นมา
ผักขากับผักอีตู่
หอมตะลุ่มเลย หอมสมุนไพรเด้อครับ
เป็นง่ายๆจ้ะ
ทานเพื่อสุขภาพเด้อพี่น้อง
เลยไป หอมเนาะ หอมผักขากับผักอีตู่จ้ะพี่น้อง เด้อพี่น้องกินแกงหน่อไม้ใส่เห็ดนำกันจ้ะ
บ่อนแกงเห็ดใส่หน่อไม้
แกงใส่หน่อไม้เห็ด เห็ดหน่อไม้ค่ะ เห็ดที่หามามื้อเว็นน่ะจ้ะพี่น้อง เห็ดตับเต่าเนาะ
เห็ดตับเต่ากับเห็ดไข่อีกเล็กน้อยเนาะครับ กับข้าวเฮามื้อนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม ฝีมือในครัวของเฮาเนาะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดหรือแกงเห็ดใส่หน่อไม้ก็แล้วแต่สิคิดเอาเด้อ <laughs> ได้ทั้งสองอย่างเนาะครับ
จ้ะ
เห็ดตับเต่าก็พอดีเนาะ ก็ขี่เรือไปเบิ่งก็เจอพอดีเนาะ สาวกิมเนาะ
โชคดีค่ะ
เออ ก็เจอพอดีเลย ก็ได้มา ได้แกงหนึ่งแหละพี่น้อง ได้แกงน้อยๆหนึ่งแหละ ก็อาศัยว่าใส่หน่อไม้หลายๆเติบ นี่ แซ่บบ่แซ่บพี่น้องก็เบิ่งเอาเด้อครับผม
แซ่บจ้ะ
นะครับ เดี๋ยว
แซ่บนัวพี่น้อง
ฝากพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ